แต่ เรา ไม่สามารถที่จะแบบไปชอบใครได้จริงๆอะตอนนั้น
คุณไม่ต้องโทษตัวเองเลยว่าคุณแบบ
ใจเจ้ากรรมไม่รู้เล
จะทำเราเสียใจหรืออะไรแบบนี้
ย ว่าเธอไม่ชอบเรา
คือเรารู้ตั้งแต่แรกๆที่คุณถามเราแล้วว่าเราจะจีบคุณต่อแล้ว
ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย
เราขอให้นายเจอคนที่ดีแล้วกันเพราะนายเป็นคนดีมากเลยนะเอาจริงๆ
นั่น
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราโอนไปดีกว่าอันนี้เราให้
ป่วยป่ะครับเนี่ย
ฮะ
เสียงเหมือนป่วยป่ะใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ไม่สบายนิดหน่อย
ร้องไห้ตาบวมหมดแล้วอะครับ ร้องไห้ตาบวมหมดแล้ว
พักผ่อนน้อย <laughs> พักผ่อนน้อย เสียงเหมือนจะ
เบื่อความหล่อของตัวเองกับเพื่อนจริงๆอ่ะแบบสาวแบบอยากคุยกับกูตอนสว่างอ่ะเอาจริงอ่ะ
อืม เออจริง
เออก็เก
จริงป่ะ
อ๋อิ
น
เปิดตำนาน
แต่
เบื่อความหล่อว่ะ
แจ็คระเบิด
ก็ไม่ผิดหรอก
อยากคิดเลย
โอ้ เบื่อว่ะ คนบ้าเลย
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ในสิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยก